เออ
เบิ่งเบิ่งเด้อกล้องอ่ะใส่กล้องตัวนี้เด้นี่ทุกคน อู้ <laughs> อู้เป็นแท้
ของแท้โอ้
อู้
<laughs>
เอามามามาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆเลย
คักขนาดเลย นี่ ปลานี่ ไก่กะทิ
โอ้
<laughs> มาซื้อไข่น้ำร้านนี้ อันนี้วะ ไข่เหรอ มันเป็นอันเดียวนี่วะ กินอุ้มมา ไปก้อยมา ไข่มด ทอดนะ กินแห้ง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีกันยามสวยมื้อนี้ได้มะพร้าว ได้มะพร้าวกะทิมาเนาะในราคา แสน สี่สิบพันกีบแสนห้าสิบพันกีบ หรือว่าสามร้อยบาท ต้องได้เคาะแบบนี้ก่อนมาสั่นเพิ่นบอกให้เคาะแบบนี้ก่อน ถ้าดีหันแม่นเคาะไปเรื่อยๆจน สามสี่ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้ก็เคาะมาได้โดนเติบละเบิ่งมือจนดำละ ความว่าเคาะเคาะโดนนะมือจนดำละ อันนี้เป็นของแม่บาง ของแม่บางเพิ่นสั่ง อันนี้น้องลี่ขายลาแม่เพิ่นสั่งนำผู้ใดที่อยากสั่งกะสั่งได้เด้อเนาะบ่ว่าจะอยู่ลาวอยู่ไทยกะสั่งได้เด้อ อันนี้กะเพิ่น อ่าผู้ที่น้องลี่เอานำนี่เพิ่นก็ซื้อมาแต่ไทยเนาะส่งตรงจากไทยจากภาคใต้พุ่นแหละ สาเหตุที่เคาะนี่ก็คือเพิ่นบอกว่าถ้าเคาะหันเนื้อทางในมันสิฟูสินุ่มคืออยู่ในรูปหั้นเลยถ้าบ่เคาะมันก็จะเป็น อ่าบ่ฟูบ่ฟูคักว่าซั่น และอีกวิธีหนึ่งสังเกตก็คืออัน เวลาเราสั่นแนวนี้นะมันบ่ได้ยินเสียงน้ำ คันมันบ่ได้ยินเสียงน้ำแปลว่าโอเค ตอนนี้ก็บ่ได้ยินแล้ว แม่มาเด้อจะสิกินข้าวก่อนวะ
บ่บ่ เดี๋ยวคั่วปลานี่ให้มันเย็นก่อนคั่วปลานี่ไว้ดูมันก่อน
ซ้อมอันนี้ออกก่อน ซ้อมเปลือกมันออกก่อน เพิ่นว่าวิธีสังเกตมันก็คืออัน สั้นมัน คันมันเป็นมะพร้าวกะทิหั้นละแม่นมันสิบ่ได้ยินเสียงน้ำ คันว่าได้ยินเสียงน้ำแปลว่ามันบ่เป็นกะทิ อันนี้บ่แน่ใจว่ามันสิเป็นบ่ ผู้ใดที่สั่งมะพร้าวนำน้องลี่มาเบิ่งรีวิวคลิปนี้ได้เลยเนาะ น้องหนิงก็สั่งนำน้องลี่หน่วยหนึ่ง ช่วงนี้น้องลี่ขายเครื่องออนไลน์เพิ่มเด้อ ผู้ใดที่อยากสั่งเครื่องเป็นแบบพวกอาหารแห้ง พวกหนูแห้งสิกะสามารถมาสั่งนำน้องลี่ได้ที่ Facebook ของน้องลี่เอง น้องลี่ขึ้นไว้อยู่หน้าปก YouTube เด้อทุกคนเด้อ นี่ อันนี้เพิ่นนำเข้าจากไทย เพิ่นจะมีถุงใส่ให้เด้อ แต่ว่าน้องลี่เอาถุงหันออกละ แล้วก็เอามาเคาะ เอาถุงออกแล้วก็มาเคาะ เคาะ เคาะกระโดนเติบละ บ่ต้องย้านมันแตกเพิ่นว่านะ เวลาเคาะนะ มันบ่แตกแน่นอน ดีแท้แม่นให้อัน เอาซาก ซากข้าวเบื่อ เคาะ น้องหนิงก็สั่งมาถ่ายคลิป สั่งนำน้องลี่มาถ่ายคลิป หน่วย หน่วยก็ประมาณนี้เนาะ ทำรูปหน้าปกก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งเนื้อมัน สิเป็นจั่งใด
คันแซ่บแล้วสิได้เอาแนวมันได้ลี่เอ้ยเจ้าหนึงเท่าเด็สามแสนคุณว่า
<laughs> มันบ่ฮู้ว่าจ่ามันเท่าใด
ถามมึงเด้อกินแต่ละเทื่อที่เฮ็ดแนวนี้ว่ะมะพร้าวกะทิ
อืม บางเทื่อบางอันเจ้าเพิ่นก็ว่าบ่เฮ็ด บางเจ้าเพิ่นก็ว่าเฮ็ด
อืม
มา ลุ้นเด้นี่ โอ้พาก็ได้
เสร็จไหม
มาทุกคน
ครั้งเดียว
<laughs>
<laughs> เคยได้กินจากเทื่อมันบ่มีน้ำนะอย่า
โอ้ย
ข
ยัง
ี้ เหงื่อขี้เหงื่อ
เพื่อไว้เด้ซะนะ
แตกอยู่พุ่นก่อนแม่จะเอามาเสิร์ฟไหม
เป็นกะทิให้ได้เด้อ <laughs> เป็นกะทิให้ได้เด้อ
สึกต้มเลยเนาะคันบ่แม่นกะทิ
อุ้ย เป็นแท้คันบ่มีน้ำมาแนวนี้นะ
เออ
เบิ่ง เบิ่งเด้อกล้อง ใส่กล้องตัวนี้เด้อ นี่ทุกคน อู้ <laughs> อู้
<laughs>
เป็นแท
อ่า
้
ของแท้โอ้
อู้ เอามามามาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆเลย
คักขนาดเลย
นี่
ปลานี่ ไก่กะทิ
โอ
<laughs> แบบอยู่ไหนอันนั้นเลย
้ โอ้
<laughs>
ว้าคักแท้คักว่า
ใส่ใส่ซื้อเจ้ามันได้ลี่
นี่ซื้อเจ้าไม่ได้ปะ
คักปะนี่ ได้ซื้อเจ้ามันมาปลูกได้ ซื้อเพิ่นกินกระแพงผลึกได้แนวนี้แสนห้า
นี่ คุณอ่ะ ปาดเบิ่งเด้อทุกคนเด้อมามา สีทอกให้เบิ่งไกลๆเลย นี่ โอ้
ไปเด้อ
โอ้
มาซีมาหน่อยนึงนะ
เอาแม่ซิมซิม โอ้ยไม่ผิดหวัง
ส่งแซ่บขนาด นี่
ได้อยู่นี่
อื ม
ปาดตัว
อื้อหือ
เป็นไงเด้อ
บ่หวานเลย มันเป็นกะทิ
ตั้งเป็น
อืม ก็แซ่บอยู่ล่ะแต่ว่ามันเป็นเยอะเนาะ
โอ้
อืม
เหมือนกะทิเลยค่ะนี่น้ำยืดเลย
อืม
ว้าตัว
อืม
พร้าวกะทิของแท้ นี่ทุกคนเบิ่งน้ำมัน นี่ โอ้ นี่นี่นี่เบิ่งด้านนี้เบิ่งด้านนี้
อืม
โอ้ โอ้คิดว่ามันสิบ่ยืดเอาแม่ซิมเป็นเด้อ
ซีเบอร์ไม่แค้นเลย
แคน
อืม แต่มันเหนียวไอ้เนาะเหนียวขนาดเลย
อืม เบิ่ง ทุกคนเบิ่ง เนื้อมันเนื้อมันบ่ได้แข็งคือมะพร้าวเฮาได้ นี่ โอ้
อืมโยนมาเนี่ยค่ะ คือโยนมาพี่จะเป็นกะทิ
อืม
นุ่มเนาะ
ปัง
แซ่บ แซ่บบ่
นุ่มแท้นุ่มว่าทุกคนพูดนะ
กินบ่ได้หมดเป็นอันนี้เนาะ
อืม
กินแบบนี้เป็นอะไรเด้อเนี่ย คันว่าบ่บ่บ่ต้อยนี่แล้วมัน มันบ่เป็นวะ มันสิเป็นน้ำใสจังเร่งอยู่วะ
อืม เพิ่นให้แม่นเอาใส่อันนั้นกิน
หืม
ใส่กะทิใส่อันนั้นกิน
อันนี้นะ
อืมเฮ็ดกินคือน้ำหวานนี่นะ
อืม แล้วน้ำตาลลง
อืม
กินแบบนี้ก็เป็นซื่อๆหนึ่งเลยเนาะ
อืม
ราคามันแพงตัวนี้ก็สิได้ซอกมาปลูกเองบ่
อืม บ่ผิดหวัง แซ่บ ลุ้นลุ้นว่ามันสิเป็นบ่ เป็น กินตัวเด้อกินตัวนี้ก่อน
กินตัวเดียวก็สักก็แห้งเลย
อืม
กินสองบ่วงนั่นก็ยังอิ่มละ
มันโอ้ยเบิ่งแม่เบิ่งแม่ คุณนะ ปาดโต
อืมแต่เราก็ทำยาใช่กันเนาะ
อื้อหือ ทุกคน ความว่า ความว่านุ่มความว่านึบความว่า หอมนะ จนแค้น อืม กลิ่นมันคือแบบ คือกะทิเอาคั้นเลยทุกคน สิลองซิมซิมน้ำ นืดๆเหนียวๆนี่เบิ่งเด้อนะ อือหือ ถ้ากินน้ำมัน น้ำมันฮะรสชาติสิคือกะทิที่เราคั้นเลย ถ้ากินอัน ถ้ากินเนื้อมันนี่นะ เนื้อมันนี่สิ แค้น โคมันเหนียวโคมันนุ่มขนาดจนแค้นทุกคน อือหือ ทายให้เอื้อยส่งให้เอื้อยเบิ่งก่อน แต่ว่ากินถ้าที่ให้กินมืดหน่วยนี่กินบ่ได้ทุกคน มันแค้น อือหือ ลูกค้าผู้ใดที่ซื้อกับน้องลี่ไป มาเบิ่งรีวิว ผู้ใดที่ยังตัดสินใจบ่ได้ว่าสิซื้อซื้อดีหรือบ่ซื้อดีนี่มาเบิ่งรีวิวได้เด้อ พาให้เบิ่งสดๆเลย แต่ว่ากินหลายบ่ได้แค้นมันแค้นคือจัง แค้นคือเรากินขนมไข่นี่แหละทุกคน แต่ก็แซ่บ มันบ่ได้หวาน มันบ่หวานคือมะพร้าวเห่านี่เด้อทุกคนเด้อบ่หวานบ่หวานคือมะพร้าวธรรมดา แต่ว่าเนื้อมันสินุ่มนุ่มนุ่ม นุ่มแท้นุ่มมากเลยทุกคน มาซิมให้ดูอีกคำสุดท้าย เพราะว่า อิ่มแน่นท้อง เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน แต่แต่แต่ กินมันก็คือมะพร้าวเลยแหละทุกคน แต่ว่า ถ้าให้ลับตากินมุบดัง ลับตา มุบดัง บ่ฮู้เด้อว่าแม่นมะพร้าว เพราะว่ามันนุ่ม มันนุ่ม มันแค้นทุกคน อ่ะ ผู้ใดยังบ่ได้ลองกะ สั่งไปลองได้เด้อเนาะ สั่งนำน้องลี่ก็ได้ สั่งนำคนอื่นก็ได้เนาะ ราคาสามร้อยบาท ต่อหนึ่งหน่วย อยู่ไทยขายจังใดก็คอมเมนต์บอกเด้อทุกคนเด้อแต่คลิปนี้น้องลี่จะขอฝากไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อผู้ใดอยากสั่งก็อย่าลืมไปอ่าแอดเฟซน้องลี่ที่หน้า YouTube เลยน้องลี่ฝากซื้อเฟซไว้ให้แล้วเนาะ โอเค บ๊ายบาย